สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขา2นะคะซอยเสรีไทย 95 นะคะวันนี้จะมานำเสนอรถ Toyota Altis นะคะตัวนี้เป็นตัว 1.8 ES Sport นะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่ง S Sport รอบคันเลยนะคะเป็นสีเทาดำนะคะสีเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะที่สำคัญเลยนะคะราคาแตะต้องได้นะคะคันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะไมล์วิ่งเพียง 108,000 โลนะคะกับราคา 580,000 บาทนะคะตัวนี้นะเครดิตดีนะคะปกติออกรถได้เลย0 บาทนะคะจองผ่านไลฟ์สดนี้เพียง 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคุณลูกค้าขาสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะรถคันนี้นะคะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะคุณลูกค้านะ ตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงกลมโตนะคะ โฉม minor change แล้วนะคะคันนี้นะบอกเลยนะว่าสวยสุดๆนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะป้ายทะเบียน6กไก่กไก่นะคะ6270กรุงเทพมหานครนะคะบอกเลยนะคะว่าบอดี้สวยสุดๆนะคะตัวนี้นะใครอยากได้นะคะมาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะตอนนี้นะมีเข้ามาหลายคันเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis S Sport ของเรานะคะ ล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะจากทางโรงงานเลยนะคะบอกเลยว่าล้อแม็กนี่แหละคือจุดเด่นจุดขายเลยนะคะว่าสวยสุดๆนะคะเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะพร้อมยางปี 2020 เลยนะคะตัวนี้นะ รถมือเดียวนะคะรถมือเดียวนะคะคุณลูกค้าค่ะไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกัน ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยงามสุดๆนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะมี multifunction นะคะ มี multifunction นะคะมี cruise control นะคะคุณลูกค้าขานะตัวนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง 108,000 โลนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ Android สัมผัสนะคะคุณลูกค้าขาส่วนแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าครบครันแน่นอน เบาะหนังสีดำแท้นะคะจากทางโรงงานเลยนะคะเบาะเดิมนะคะไม่ยุ่ยไม่ขาดแน่นอนนะคะ ฝ้านะคะเพดานนะคะไม่มียันอักขระหรือสิ่งแปะเปื้อนนะคะคุณลูกค้าขาม่านบังแดดถุงยังไม่แกะเลยนะคะตัวนี้นะ เป็นปุ่ม push start นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ นะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะตัวนี้นะใครอยากได้นะคะมาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะ กระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารกันนะคะห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะคะ สำหรับใครที่เป็น FC Toyota Altis นะคะก็รู้อยู่แล้วเนอะว่า Toyota Altis เนี่ยบอกเลยว่ายืนหนึ่งเรื่องยอดขายนะคะเรื่องคนใช้เนี่ยคือ เยอะมาก นะคะ Altis เนี่ยคนใช้เยอะมากจริงๆนะคะ ไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED นะคะตัวนี้นะ มีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ ชุดแต่งนะคะอย่างสวยเลยนะคะตัวนี้นะเป็น Kevlar แท้นะคะบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งออกมาจากโรงงานนะคะ Toyota Altis ตัวนี้นะ ใครที่อยากได้นะคะมาลองขับมาดูได้นะคะที่บริษัทเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะร้านเราอยู่ติดริมถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะคะราคา 580,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทต่อเดือนเอง 11,000 เองประมาณนี้เนาะมาดูกันได้เลยนะคะที่บริษัทเรา บริษัทเพชรยนต์นะคะใครที่สนใจนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8 S Sport ตัวนี้นะคะปี 2017 นะคะราคา 580,000 บาทนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะเบอร์นี้นะอยากมาลองขับมาได้เลยที่บริษัทเรานะคะเพชรยนต์ใครมาไม่ถูกก็ลองโทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถอัปเดตเข้าใหม่ที่จะไปนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ